สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วนะจ้า วันนี้เรามีช้างม้าวัวควายเต็มไปหมดเลย และเรามี พี่วัวเป่าฟองเราเติมน้ำยากันก่อนเลยฟู ดูสิ เป่ายัง ฟู ฟองเต็มไปหมดเลย ว้าว และเราก็พาพี่คิงคองมาด้วย คิงคอง ว้าว ตาเป็นสีเขียวเลย ปากเป็นสีแดง เอาเดินโชว์ตัวหน่อย โอ้โห โอ้โห หน้าตาดุร้ายมาก แล้วเราก็พาพี่ม้าลายมาด้วย ซีบราม้าลาย ไปเลย แรดหนู แรดหนู ว้าว เจ้าหนูสีชมพู พิงค์สีชมพู แล้วเรามาแกะกล่องกันดีกว่า แกะกล่องเจ้าเป็ด Dynamic Little Duck ว้าว เป็ดมี sound light แล้วก็หมุนได้นะจ๊ะ เดินได้หมุนได้มาดูกันเลยดีกว่า จ้าเด้ว้าว พร้อมหรือยัง เปิดสวิตช์ตรงนี้นะจ๊ะ ควัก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  เอาลงเลย พื้นไม่ค่อยเรียบน้องเป็ดเลยไม่ค่อยเดินเลยอ่ะ เนี่ยที่จริงอะเขาหมุนอย่างนี้นะ เห็นไหมเนี่ยเดินได้ ว้ายล่วงเลย fish ปลา ไปเลย ไปเลย dinosaur ไดโนเสาร์ วู้ฮู้ตัวนี้กินเนื้อนะจ๊ะ ไดโนซอรัสหรือเจ้าทีเร็กซ์นั่นเอง buffalo ควาย buffalo ควาย ไปเลย bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ สู้กัน โอ้ย ใครจะชนะเนี่ย บ๊ายบาย